สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมกับวันที่ สิบแปด กินอย่างไรให้สุขภาพดี กินถูกวิธีไม่อ้วนนะ <laughs> ไม่อ้วนเนี่ยจะจริงหรือเปล่านะคะสำหรับเมนูอาหารของป้าเนี่ยลดหวานมันเค็มจำกัดปริมาณแคลอรี่นะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลกันเมื่อครบ สามสิบ วันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเมนูอาหารเช้าของเราก่อนนะคะ เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ พร้อมๆกับอาหารมื้อเที่ยงเลยนะคะ อาหารมื้อเที่ยงวันนี้ ป้าไปทานนอกบ้านนะคะ พาคุณยายไปทานนอกบ้านบ้าง จะได้เจริญอาหารนะคะ ช่วงนี้คุณยายจะผอมลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าทานไม่ค่อยจะได้นะคะ ค่ะสำหรับการไปทานอาหารนอกบ้านเนี่ยก็เป็นการยากนะคะ ที่จะคำนวณพลังงานนะคะ แต่ป้าก็จะพยายามคำนวณให้ใกล้เคียงที่สุดค่ะ เป็นเมนูอะไรในมื้อเช้า มื้อกลางวัน เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
อาหารเช้าวันนี้นะคะ มื้อแรกก็เป็นขนมปังชุบไข่นะคะ ปกติแล้วเนี่ย ชุบไข่แล้วจะต้องเอาลงไปนาบกับเนยในกระทะนะคะ แต่สำหรับวันนี้ป้าจะไม่นาบในกระทะนะคะ จะใช้อบเอาเลยค่ะ ค่ะ ตอกไข่นะคะ แล้วก็เอาขนมปังลงไปจุ่ม ให้ชุ่มเลย ค่ะ ทีนี้เราก็เอาไปวาง นี่ ป้าจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ พออีกด้านหนึ่งสุกแล้วนะคะ ป้าก็จะเอาออกจากกระดาษไขนะคะ แล้วก็คว่ำด้านอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อบต่อค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ ใครไม่ชอบขนมปังเกรียมๆนะคะ ก็อบแค่ไข่สุกนะคะ อันนี้ของป้าจะอบเกรียมนิดนึงนะคะ เราก็มาจัดวางค่ะ จะหั่นเป็นชิ้นก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบเลยนะคะ แล้วจะทานกับอะไร เป็นซอสมะเขือเทศก็ได้ หรือว่าน้ำผึ้งก็ได้นะคะ น้ำสลัดก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ สำหรับป้าป้าทำสองแบบนะคะ นี่ค่ะ ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งหนึ่งชิ้นค่ะ นิดหน่อยนะคะ สำหรับเซตนี้จะเป็นด้วยน้ำผึ้งนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่ง จะเป็นน้ำสลัดค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นิดเดียวนะคะ อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ขนมปังชุบไข่ของป้าก็เรียบร้อยไปหนึ่งเมนูค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะสำหรับเซตเมนูอาหารเช้าของป้าวันนี้นะคะ มีกาแฟดำค่ะ ส้มโอ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ขนมปังโฮลวีตชุบไข่นะคะ ซึ่งแคลอรี่ก็ไม่ได้สูงมากเลยนะคะ ขนมปังสองแผ่นก็หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสามสิบกิโลแคลอรี่นะคะ ไข่ไก่ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ น้ำสลัดนี่ก็หนึ่งช้อนจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เท่านั้นเองนะคะ น้ำผึ้งอีกก็นิดหน่อยเท่านั้นสำหรับมื้อเช้าวันนี้นะคะ ค่ะ น่าทานไหมคะ ป้าขอตัวทานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับมื้อเที่ยงค่ะ สำหรับมื้อเที่ยงวันนี้น่าจะไปทานนอกบ้านนะคะ และป้าจะเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ ขอตัวทานก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ทานอาหารนอกบ้านนะคะ มื้อเที่ยงนี้ค่ะ สั่งน้ำเสาวรสมานะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ มื้อกลางวันของป้าวันนี้นะคะ เป็นนี่เลยค่ะ สเต็กแซลมอนย่างซีอิ๊วค่ะ นี้เรามาต่อด้วยของหวานนะคะ เป็นบิงซูผลไม้รวม น่าทานมากมาย ของเราเน้นไม่ใส่ครีมนะคะ สำหรับมื้อเย็นนะคะ เมนูแรกก็เป็นใบเหลียงผัดไข่กับหมูสับค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ ป้าใช้ไม่เยอะนะคะ นิดเดียวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ วันนี้ป้าใช้หมูสับหนึ่งร้อยกรัมเลยนะคะ อันนี้เป็นหมูสันนอกค่ะ ใส่น้ำช่วยไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะแห้งนะคะ เราใส่น้ำมันก็น้อย ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวโลโซเดียมนะคะ ก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำตาลผสมหญ้าหวานไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ใบเหลียงลงไป แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ รสถูกใจแล้วนะคะ ก็ตามด้วยพริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับมื้อเย็นของป้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีใบเหลียงผัดไข่กับหมูสับนะคะ แล้วก็มีข้าวเปล่า หนึ่งร้อย กรัมไม่ถึงนะคะ ป้าใช้ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็มีแอปเปิลเอนวี่หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ง่ายๆแค่นี้เอง เพราะว่ากลางวันเนี่ยทานไปเยอะมากแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ปริมาณของพลังงานนะคะ ป้าก็จะบอกไว้ตรงส่วนผสมนะคะ วันนี้ช่วงกลางวันอาจจะเยอะนิดนึง แต่ป้าไม่ได้ทานหมดนะคะ น้ำซีอิ๊วที่ราดมาหวานๆของปลาก็จะไม่ค่อยทานเลย แล้วก็ บิงซูนะคะ ก็จะทานแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ของถ้วยเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวป้าจะคำนวณไว้เต็มเลยนะคะ ในส่วนผสมค่ะ แล้วพบกันใหม่ของวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ